วัสดีจ้า เซลอุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้สิพาลูกค้ามาเบิ่งรถเครื่องอัดฟางมือสองจ้า อยู่ร้านมีรถรุ่นใดกันแน่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้า กำลังมองหาเครื่องอัดฟางมือสองอยู่ หรือว่าสนใจเครื่องอัดฟางมือสองเนาะจ้ะ จะเอาไปใช้งานเนาะ อยู่ร้านคูโบต้าบ้านดุงค่ะ หรือว่าคูโบต้าเอเชียจ้า หรือว่าคูโบต้ามือสองเนาะ มีสต็อกพร้อมส่งให้หลายเลยจ้ะ ตัวนี้จะเป็น HB 135 จ้ะ เครื่องอายุเครื่องก็อยู่ประมาณปี 64 63 62 61 มีทุกรุ่นค่ะ ทุกแบบจ้ะ ตัวนี้ราคาเงินสดจะอยู่ตั้งแต่ 200,000 ขึ้นไปเนาะจ้ะ หลักๆ จะอยู่ 240,000 บาท HB 135 จ้ะ จ้ะ ตัวนี้ก็คือเฮาสิมีตรวจเช็คปรับสภาพก่อนส่งมอบเนาะ พร้อมใช้งานเลยเด้อจ้า พร้อมเก็บสีให้พร้อมเนาะ ส่งมอบฟรีจ้า ไม่มีค่าขนส่งเนาะ จ้า มีหลายเครื่องเลย ลูกค้าสามารถมาเลือกชม มาเบิ่งได้ค่ะ อยู่คูโบต้าบ้านดุงจ้ะ สต็อกหลายเลยจ้า มือสองจ้า ก่อนส่งเฮาก็จะมีปรับสภาพให้พร้อมเด้อจ้าลูกค้า ส่วนมากเป็นเครื่องอัดฟางก็เอาไปใช้กับพวกรุ่น L รุ่น B เนาะ ตัวนี้จ้ะ ราคาในราคาอยู่ 200,000 กว่าบาทจ้ะ พร้อมตรวจเช็ค พร้อมใช้งานได้เลยจ้ะ แถมเชือกมัดฟางไปพร้อมเด้อจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถเครื่องอัดฟางเนาะจ้ะ เครื่องอัดฟางมือสองจ้า มีอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงจ้า จับจอง สั่งจองทางออนไลน์ได้ หรือว่าลูกค้าจะโทรมาสอบถามเซลอุ๋ยจ้า เบอร์ 0981039700 จ้ะ เบอร์เซลอุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้เนาะจ้า เป็น ID ไลน์โตเบอร์เดียวกันค่ะ เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์ไว้ให้ด้านล่างเด้อจ้ะ 0981039700 จ้ะ ยินดีให้บริการจ้า เครื่องอัดฟางบ่ว่าจะเป็นมือสอง หรือว่ามือหนึ่ง ทางร้านก็มีพร้อมส่ง พร้อมสต็อกให้ลูกค้าจ้า จับจองได้จ้า โทรมาสอบถามรายละเอียด ขอรายละเอียดโดยตรงได้เลยเด้อจ้า ที่เซลอุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า